ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเนาะวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเซียนหนองคายต่ออีกครับ FC ครับส่งมาแล้วครับส่งมาแล้ว ครับแต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ 7 กค 66 ลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ 619 339ครับเลขล่างก็ออก93 FC ครับเป็นจังไดครับ3993เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะ FC กับเซียนหนองคาย ครับผู้ใดโชคภัยหมานพ่อแต้มก็ดีใจนะครับเด้อ ครับไผบ่โชคบ่หมานก็ วันจันทร์ที่ 10ก็มาตามกันต่อเนาะครับ FC เนาะ ครับ เซียนหนองคาย ครับ FC วันศุกร์ที่ 7 กค 66 นะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 9 มาทั้ง 2 ตัว FC เพิ่นเน้นให้ที่9ก็ถือว่ามาทั้ง 3 ทั้ง9เนาะครับเนาะครับตัวเน้นเพิ่นก็49 39 29ครับ39เข้าตรงๆบนเนาะครับเนาะ ครับคันผู้ใดกลับตัวก็จะได้ล่างพร้อมนะครับ FC เอาไปที่ถือก็ดีเกมนะครับเด้อ FC ครับวันจันทร์พ่อเตรียมพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 10นี่ครับ ครับเอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ โอ้ <laughs> ตีขากล่องเจ้าของพ่อเตรียมกัน
ครับ เริ่มเลย
วันจันทร์ ที่ 10 กค 66 ครับ ลาวพัฒนา เซียนหนองคาย ครับ ชัดเจนบ่ครับ FC ครับคือเก่านะครับเนาะเพิ่นให้มาบนล่างคือเก่านะครับ บนล่าง วิ่งลูด ครับ วันนี้เป็นไงมา
4 กับ 8
4 กับ 8นะครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับเน้นที่8นะครับ เน้นที่8ครับส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่กันเนาะ FC เนาะ2 3 4 6 7 8ครับ จับคู่เนาะครับเนาะหลัก4 4 6 47 48นี่แล้วตัวที่มานำกันอีก <laughs> หลัก3นะครับเนาะ36 37 38นะครับ หลัก2 26 27 28นะครับ เดี๋ยวโปรแกรมจะขีดไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับเพิ่นให้มาวิ่งรูด4กับ8เน้นที่8เนาะครับเนาะ ครับเน้นที่8ก็สิมี48ครับ38 28ครับส่วนตัวกันตัวร่อง ก็สิมี46 47เนาะครับเนาะ46 47พอเตรียมสิบ่ท่าดอก นะครับ เน้นที่8FC มักก็อย่าลืม46 47นำเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าติด4นะครับ ครับเอาพอเตรียมก็ขอ กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน งวดวันจันทร์ที่10กรกฎาคม66เนาะครับเนาะเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าอาจารย์เซียนหนองคายงวดนี้เพิ่นก็ว่ามั่นใจอีกนะครับ คืองวดที่ผ่านมากับ39เข้าตรงๆเนาะครับเนาะถ้าผู้ใดกลับตัวไว้ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรนะครับเด้ออวยพรให้เข้าอีกเนาะครับเนาะเข้าตรงๆแตกบนแตกล่างอีกครับ FC ก็สิได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาตัวเน้นเนาะ FC เนาะ48 38 28เด้อครับเด้อติด4กับ46 47อีก2ตัว หรือว่ามักตัวใดชอบตัวใด FC ก็ เอานำเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำก็ดีคือกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็โอ้อย่าลืมนะครับเด้อเขามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่นะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มครับแสวงหาติดตามตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ครับที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันที่คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม